เทรนท์ MVP แบ็กซ้ายชลอตจัดทีมในฝัน UCL หงส์ติด สี่ คน สนใจโคคคูเด็กเก่า สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคมกับผมโคตรแอ็คครับ สวัสดีครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้เรื่องราวข่าวลิเวอร์พูลเทรนต์อาร์โนกับตำแหน่งแบ็กซ้ายในทีมชาติอังกฤษเมื่อคืนนี้ ยอดเยี่ยมมีอะไรน่าสนใจผมรวบรวมมาฝากแบบเกร็ดจัดเต็มเลยนะฮะรวมไปถึงชลอตครับกับทีมในฝัน UCL ครับมีนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยติด สี่ คนใครบ้างมาไล่เรียงชื่อกันเลยนะ กดไลค์กดแชร์กันออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ติ่งไทฝูนะครับร้านอาหารจีนเซี่ยงไฮ้เสฉวนนะครับมีกว่า ห้าสิบ เมนูนะก็นี่เลยทีเด็ดนะครับเสี่ยวหลงเปานะฮะน้ำซุปหอมอร่อยบะหมี่เส้นสดต่างๆนานาแล้วก็อีกกว่า ห้าสิบ เมนูอาหารจากมณฑลต่างๆนะครับก็สนใจนะครับสามารถไปกินที่ร้านได้เลยนะครับที่มีถึง หก สาขาทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับหรือสั่งกินบ้านนะก็คือสั่งพวก Grab พวก ไลน์ แมน นะครับ search ติ่งไทฝูแบบนี้เจอแน่นอนนะครับร้านอาหารจีนของดีบอกต่อนะครับราคาเป็นกันเองด้วยนะครับราคาไม่ได้แพงเกินไปด้วยนะฮะอร่อยฝากไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงนี่เลยนะครับพรีเมียมคราฟพิซซ่านิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี สาม สาขาโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยครับมาครับก็เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะทีมชาติอังกฤษเมื่อคืนนี้นะฮะมีเกมยูฟ่าเนชั่นลีกลีก บี กรุ๊ปสองนะฮะก็เจอกับทางฟินแลนด์บุกไปเยือนฟินแลนด์นะครับปรากฏว่าอังกฤษชนะ สามหนึ่ง นะนำไปก่อน สามศูนย์ นะครับแล้วก็มาโดนท้ายเกมครับนะโดนไล่มา หนึ่งต่อสาม แต่จบเกมอังกฤษก็ชนะแหละครับแล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ เนี่ยยิงฟรีคิกเข้าไปด้วยแต่กับบทบาทวันนี้ที่เขาได้เล่นเนี่ยนะฮะวอลเกอร์แบ็คขวาครับส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเล่นแบ็คซ้ายเป็นการเล่นแบ็คซ้ายครั้งแรกของเทรนต์อาร์โนของเราด้วยนะครับคือก่อนหน้านี้อาจจะมีบางช่วงเวลาของเกมที่มักจะสลับกับล็อบโบเราเคยเห็นเนาะเวลาเมื่อก่อนเล่นลูกเตะมุมแล้วแบบเวลาเปลี่ยนฝั่งไม่ทันก็จะยืนซ้ายไปก่อนดังนั้นเขาก็เล่นได้อยู่แล้วด้วยพื้นฐานเขาเคยเล่นแบบนั้นมาบ้างแล้วก็แต่วันเนี้ยมันคือการที่จริงๆมันมีแหล่งข่าวหลุดออกมาก่อนแล้วว่าเทรนต์อะซ้อมเป็นแบ็กซ้ายในเกมล่าก่อนเกมล่าสุดแล้วก็ใช้จริงๆเป็นเทรนต์นะครับแล้วก็ปรากฏว่าลูกฟรีคิกที่เขายิงได้เนี่ยโอ้โหสวยสดงดงามอ่ะเราเรามาไล่เรียงประเด็นกันดูก่อนอันนี้อันนี้เป็นคลิปจากแฟนบอลที่อยู่ในสนามมีสองมุมให้นะฮะมุมแรกคืออันนี้โอ้โหปั่นแล้วก็ยัดสามเหลี่ยมเข้าไปนะฮะส่วนนี้มุมที่สองครับมุมหลังโกเลยอันนี้อันนี้จะเห็นเลยว่าสวยมากอ่ะดูไปพร้อมๆกันนะครับ ปั่นเข้าไป นี่โอ้โหเรียกได้ว่าเบียดสามเหลี่ยมเข้าไปเลยนะฮะลูกนี้ นะครับสวยนะ เกี่ยวกับลูกนี้พูดถึงสีสันนิดนึงก็คือตัวแจ็คกิริชนะครับแจ็คกิริชกับเทรนต์อาร์โนเขาก็มีการคุยโจ๊กกันก่อนยิงเขาเล่าแจ็คกิริชเล่าให้ฟังเองเลยว่าเนี่ยก่อนยิงนะผมบอกเทรนต์ว่าเอ้ยเทรนต์ ถ้าเองเข้านะ I will give you นะ five hundred quid quid คืออะไรไม่รู้แต่เขาเขาว่ากันว่ามันน่าจะก็คือห้าร้อยปอนด์นั่นแหละเพราะว่าฝรั่งเขาใช้คำว่าห้าร้อยปอนด์นะนะผมผมก็ยังไม่ได้ไป search นะคำว่า quid เนี่ยแปลว่าอะไรแต่คือมันก็คือเดิมพันแหละถ้าเองยิงเข้านะ if you score this I will give you five hundred เอาไปเลยห้าร้อยปรากฏว่ายิงได้ อือก็คือ ก็คือเป็นหนี้เขาบอกว่าผมผมตอนนี้ผมติดเทรนต์อาร์โนแล้วห้าร้อยบาทนะครับแจ็คเจ้าแจ็คก็บอกแบบนั้นนะฮะ ส่วนสถิติโดยรวมครับ โอ้โหอันดับหนึ่งของสนามหลายด้านมากทั้งการสัมผัสบอล หนึ่งร้อยสามสิบครั้งอันดับหนึ่งของสนามผ่านบอลหนึ่งร้อยสิบครั้งอันดับหนึ่งโอกาสยิงสามครั้งอันดับหนึ่ง cross บอลสี่ครั้งนี่ก็อันดับหนึ่ง นะครับสถิติที่แบบยอดเยี่ยมนะเห็นไหมเนี่ยพวกสัมผัสสัมผัสบงสัมผัสบอลผ่านบอลเข้ากรอบเขตโทษอีกสิบครั้งอ่าไอ้ final third คือพื้นที่สุดท้ายเนาะ ผ่านผ่านบอลยาวสำเร็จหกครั้งเลยนะฮะ แล้วก็โอกาสยิงสามตรงกรอบสอง tackle สองเคลียร์สองนะครับ Man of the Match ครับว่าว่ากันตามตรงนะฮะ Man of the Match อีกแล้วนะครับ สี่นัดหลังสุดภายใต้กุนซือลีคานส์ลี่นะครับลีคานส์ลี่เนี่ย สี่นัดหลังสุดเป็น Man of the Match ไปสามจากสี่ สำหรับเทรนต์นะนะก็เรียกได้ว่าพอ พ้นจากกุนซือแกเรตเซาเกตมามีคนใช้เป็น นะพอมีคนใช้เป็นก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเทรนต์ ก็เฉิดฉายอ่าเราพูดได้แบบนี้ว่าเทรนต์เฉิดฉายนะครับส่วน มีเก็บตกอะไรมาอ่ะมาดูลีคาสลีเขาพูดหน่อยนะครับกุนซือทีมชาติอังกฤษพูดถึงเทรนต์นะบอกว่าเทรนต์เนี่ย คุณภาพของเทรนต์มันบอกตัวเองอยู่แล้วแล้วเราทุกคนก็เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องยากกับการที่เขาจะเล่นได้แล้วพอเขาเล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวาได้เนี่ยก็ มันก็คือสิ่งที่เนี่ยเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมอ่ะสรุปประมาณนั้นนะแต่ว่า แหมมันน่าเสียดายอย่างหนึ่งคือลีคาสลีเขาบอกว่าเขาไม่สนใจที่จะเป็นกุนซือถาวร เขาก็พูดกับสื่อเองเลยนะว่าเขา เขาอยากให้ทีมชาติอังกฤษหาคนที่ดีกว่าเขามาคุมทีมแทนเขาเขาขออยู่แค่รักษาการนี่แหละเพราะเขายังมองว่าตัวเขาอ่ะยังไม่ถึงเขาก็ยอมรับนะว่าตัวเขายังไม่ถึงเขาอยากให้แบบคนที่เป็น world class จริงๆอ่ะมาคุมทีม เออเออเออก็ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นใครมาคุมต่อจากเขานะเขาไม่อยากรับแบบถาวรเขาพร้อมได้แค่ชั่วคราวนะฮะ สำหรับลีคารี่แต่ว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะกับการที่แบบ ปลุกเทนต์กลับมาสำหรับลีคารี่นะไม่รู้กุนซือคนใหม่จะพาเทนต์ไปออกทะเลอีกไหมนะฮะอาแต่ก็รอดูครับทีนี้เรื่องราวของอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะครับล่าสุดรายงานจากกาสซอนเอดูนนะครับเป็นสายข่าวของทางอาร์เจนตินาก็ confirm นะฮะว่า เอ่อเริ่มซ้อมได้ดีร่างกายเริ่มดีแล้วมีแนวโน้มสูงครับที่เกมในวันอังคารตามเวลาประเทศอาร์เจนตินาเนาะอังคารตามเวลาประเทศอาร์เจนตินาเนี่ย แม็คคลิสเตอร์น่าจะมีชื่อลงไม่ว่าจะเป็นคือนัดที่แล้วเนี่ยก็มีตัวสำรองนะมีมีชื่อสำรองแต่ไม่ได้เปลี่ยนลงใช่ไหมแต่ว่านัดเนี้ย มีโอกาสแหละที่อาจจะออกสตาร์ทตัวจริงนะครับในเกมเจอกับโบลิเวียนะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามดู นะว่า อ่าแม็กกาเนี่ยเราก็เสียวๆอยู่ว่า ใช้งานเอาให้ดีหน่อยนะอยากให้เจ็บให้ป่วยกลับมานะก็เดี๋ยวรอดูนะครับส่วน เฟอร์กิลฟานไดค์นะครับนี่เฟอร์กิลฟานไดค์เนี่ย เขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับคือจำได้ไหมว่าเขาโดนใบแดงเนาะแล้วเขาก็จะโดนแบนในเกมที่เจอกับเยอรมันคืนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะตามหลักเลยก็คือเขาก็ต้อง คือเขาสัมภาษณ์หลังหลังเกมว่าเขาอยากอยู่กับทีมตอนแรกเลยนะอยากอยู่กับทีมเพื่อแบบให้กำลังใจน้องๆอย่างน้อยไม่ได้ลงก็อยู่ข้างสนามมันก็แบบ เป็นสปิริตอะเออ คอยปลุกน้องๆได้แต่ว่าภายหลังจำได้ไหมที่ผมก็รายงานเมื่อวานนี้สดๆเลยว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็เปลี่ยนใจแล้ว เขาเปลี่ยนใจที่จะ ไม่ใช่ทางลิเวอร์พูลทางฟันไดเองอ่ะก็คือเปลี่ยนใจที่จะกลับลิเวอร์พูลเลยคือไม่ไม่อยู่กับทีมแล้วอ่าไม่ต้องอยู่กับทีมชาติแล้วกลับเลยในเมื่อโดนโทษแบน ล่าสุดวันนี้เจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ ในประเทศฮอลแลนด์บ้านเกิดนะ Voetbal International นะครับเขาก็บอกเหตุผลนะว่าเขา ตัดสินใจเปลี่ยนใหม่ว่าเออกลับลิเวอร์พูลเลยดีกว่าเนี่ยเพราะว่าคุยกับสโมสรอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าใจจริงเนี่ยผมอยากอยู่ข้างสนามนะให้กำลังใจน้องๆแต่ว่า ผมเนี่ยเปลี่ยนการตัดสินใจแล้วว่ากลับบ้านดีกว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าคำว่ากลับบ้านก็คือกลับบ้านที่อังกฤษนะฮะ เพราะเราพูดกันอยู่เสมอว่าโอ้โหมันมีโปรแกรมเพียบไปหมดที่รออยู่ แล้วก็มีการเดินทางอีกมากมายคือโปรแกรมเพียบไม่พอมันต้องมีเดินทางเหนื่อยอีกอ่ะดังนั้นเนี่ยถือเป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะได้พัก ที่ผมจะได้พักบ้างแมตช์หรือว่าโปรแกรมแข่งขันจะมาอีกเพียบเลยซึ่งผมเข้าใจสโมสรได้หลังจากคุยกับสโมสรสโมสรพูดถึงเรื่องนี้อ่ะเข้าใจได้ดังนั้นผมกลับมาพักดีกว่าที่ลิเวอร์พูลเลยดังนั้นตอนนี้ก็คงกลับถึงลิเวอร์พูลแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวครับเหมือนซาร่าด้วยที่ก็กลับมาเร็วนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้เตรียมตัวมีเวลาเยอะๆในการเตรียมเตรียมทีมเตรียมตัวก่อนเจอเชลซีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้พูดถึงเกมที่เจอกับเชลซีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะครับเจอกับผมได้นะครับโค้ชแอคนะที่ร้านล็อกซิสนะครับล็อกซิสที่ กรุงเทพมหานครนะตรงแถวๆพญาสุเรนใครอยู่ใกล้ๆเรือนเคียงก็มากันได้มาเจอผมได้นะครับผมไป entertain นะครับด้วยการบรรยายสดนะฮะใครอยากจะมาพูดคุยฟังผมบรรยายอยากจะมาขอถ่ายรูปอะไรมาได้เลยนะครับมากินอาหารที่ร้านนี้มีเครื่องดื่มด้วยมีอะไรด้วยนะฮะแล้วก็ได้เจอผมด้วยก็มานะครับยี่สิบตุลาคมลิเวอร์พูลเจอทางเชลซีครับมาเชียร์ไปด้วยกันนะฮะอ่า นะครับ เอ่อ มาดูอันนี้กันนะครับ ทีมยอดเยี่ยม อ่าทีมยอดเยี่ยมอย่างที่ผมบอกนะครับ ของทางอาร์เนอร์ชลอต อาร์เนอร์ชลอตไปออกรายการนะครับของทางเนี่ยบีอินนั่นแหละแต่ว่าเขาให้จัดทีมอ่ะเอางี้กันให้สรุปเลยหัวข้อนะ สี่สามสาม อ่าระบบนะ สี่สามสาม เป็นทีมที่ได้แชมป์ ยู ซี แอล อ่ะ Winner ยู ซี แอล Winner Dream Team อ่ะต้องเอาคนที่ได้แชมป์ด้วยนะ คนที่ได้แชมป์ ยู ซี แอล มาแล้วเนี่ยคุณเลือกมาเลย สี่สามสาม ในใจคุณอาร์เนอร์ชลอตคุณเลือกใครบ้าง ปรากฏว่าอาร์เนอร์ชลอตก็เลือกนี่ครับ อ่ะสรุปเลยนะฮะ ผู้รักษาประตูอาริซงเบเกอร์หนึ่งแล้วนะครับ เทน นะครับสองฟานไดสามอ่าฟานไดยืนคู่กับปีเก้แล้วก็แบ็กซ้ายใช้เป็นแฟรงค์เดอร์บัวนะ แล้วก็สี่นะครับโมซาร่า ห้าเจอหลาดเอ้ยผมนับพลาดว่ะผมขึ้นพลาดผมว่าสี่แต่จริงๆติดห้าเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยได้ใจแฟนบอลเว้ยคือแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายๆคนคอมเมนต์ในโลกออนไลน์ทั้งใน Twitter หรือในอะไรก็ตามต่างคอมเมนต์ว่าโอ้โหอยู่เป็น อาร์เนอร์ชลอตอยู่เป็นคือเลือกนักเตะลิเวอร์พูลถึงห้าคนน่ะ คือรวมเจอหลาดไปด้วยไงอ่ะแล้วก็มี บูสเกตนะครับเล่นเป็นเบอร์หกนะเบอร์แปดก็จะเป็นเจอหลาดกับทางโมดิชแล้วนะแล้วก็ปีกขวาซาร่าไปแล้วใช่ไหมอ่ะปีกซ้ายโรนัลโดแล้วก็หน้าเป้าใช้เป็นเมสซี่นี่คือเขาบอกทีมที่ดีที่สุดที่ได้แชมป์ ยู ซี แอล เป็น dream team ของทาง อ่า เนี่ยทางอาร์เนอร์ชลอต เออนะครับ ก็เรียกได้ว่า โอ้โหนักเตะลิเวอร์พูลหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคนอะเลือกครึ่งหนึ่งอะก็ถือได้ว่าเนี่ยอยู่เป็นนะฮะเออส่วนอันนี้ก็อยู่เป็นเหมือนกันนะแล้วใครอยากจะมีของดีๆอยู่ที่บ้านนะครับผมแนะนำเลยนะครับเครื่องเล็มขนไข่ทิมเมอร์ by ไข่ Grooming นั่นเองนะครับนี่นวัตกรรมใหม่นะครับที่ออกแบบมาสำหรับจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะนะครับโกนขนบริเวณจุดซ่อนเร้น ตรงบริเวณน้องชายได้แบบไม่บาดไม่เป็นขนคุดไม่เป็นต่อนะครับอ่อนนมอ่อนโยนนุ่มนวลนะครับวันนี้ สิบสี่ ใช่ไหมแต่วันที่สิบห้าเนี่ยสิบห้าเดือนสิบห้านะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นโปรนะฮะโปรกลางเดือนเหลือ หนึ่งพัน หกร้อยสิบหก บาทนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดได้เดี๋ยวผมให้ลิงก์ด้านล่างไว้เนี่ยเป็นลิงก์ของแท้แน่นอนเข้าไปที่ Shopee ของทางไข่ทิมเมอร์ by ไข่ Grooming เนี่ยนะเพื่อนๆก็จะเห็นส่วนลดนะฮะนี่ แล้วก็เนี่ยช่วงเวลานะครับเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีสองกับสามทุ่มถึงเที่ยงคืนของวันที่สิบห้าวันเดียวนะครับแถมใบมีดฟรีด้วยใบมีด เขาเรียกว่าใบมีดสำรองทำให้เพื่อนๆสามารถใช้ได้แบบยาวๆแบบยืดอายุการใช้งานออกไปอีกนะครับเวลาถ้าถ้าเกิดว่าใบมีดมันเริ่มเสื่อมแล้วใช้เป็นปีๆอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ อ่า อ่ะ มาครับ ก็ข่าวต่อไปมาดู โอคุน โคกชู โอคุณโคกชูครับมิดฟิลด์ทีมชาติตุรกีแต่จริงๆผมไปดูมานะ citizen เขาสามารถเลือกได้สองชาติ จริงๆจะเล่นฮอลแลนด์ก็ได้ หรือจะเล่น ตุรกีก็ได้แต่สุดท้ายเขาเลือกเล่นตุรกีเนาะและเด็กคนคนนี้ผมว่าเราคุ้นชื่อกันเคยอยู่เฟยนูร์ดเอาง่ายเป็นเด็กเก่าของอาร์เนอร์ชลอต เคยอยู่กับอาร์เนอร์ชลอตอยู่แต่ว่าปีที่แล้วอ่ะย้ายมาอยู่กับเบนฟิก้าแล้วอยู่กับอยู่กับเบนฟิก้าตั้งแต่ปีก่อนแล้ว ก็เรียกได้ว่าอยู่มาเป็นปีที่สองแล้วกับเบนฟิก้าแต่ทีเนี้ย เขาบอกว่าล่าสุดครับสื่อในโปรตุเกสครับทั้งเรคคอร์ดแล้วก็เดอร์มาฮันยาสองเจ้าเนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลส่ง scout ไปดูฟอร์มของโคคูในเกมแชมเปี้ยนลีกที่เอาชนะแอตมาดริดแบบขาดลอยนะฮะ ซึ่ง ไอเกมที่ชนะแอตเลติโกมาดริดเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันก็มีข่าวจากสื่อสเปนว่าเราไปดูแบ็กซ้ายคนเมื่อวานเนี่ยที่ผมเพิ่งรายงานไปไงว่าเป็นเด็กเก่า เด็กเก่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะนะอ่าคนเนี้ยที่ที่ข่าวเมื่อวานบอกนะนั่นก็อยู่เบนฟิก้าแต่ว่าสื่อเจ้านี้ในโปรตุเกสบอกว่าเฮ้ย มาดูคนนี้มากกว่าซึ่งผมมองว่าเป็นไปได้ที่จะดูทั้งคู่แหละอยู่คือ scout อยู่ในสนามแล้วมันก็ต้องดูหลายคนผมว่ามันก็เป็นไปได้ที่จะดูทั้งคู่เลยนะทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็ตัวนี้ที่เล่นเป็นมิดฟิลด์นะครับแล้วก็ในสื่อบอกได้ว่าอาจจะ อาจจะมีการซื้อในเดือนมกราคมด้วยซ้ำถ้าเกิดสบโอกาสแล้วก็ทางดิสเซนฟิลเขาก็สรุปนะครับว่าต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลจะสบโอกาสจริงไหมลิเวอร์พูลอ่ะ ไม่น่าที่จะซื้อใครในเดือนมกราถ้าเว้นเสียแต่ว่าถ้าเจอคนที่แบบเป็น opportunity เป็นการฉกฉวยโอกาสที่ดีได้เขาอาจจะซื้อมกราแต่ถ้าแผนหลักๆส่วนใหญ่มันต้องไปลงที่ซัมเมอร์อยู่แล้วก็เลยอรอดูว่าจะมีการย้ายหรือการติดต่อไปซื้อโคกชูจริงหรือไม่นะครับเป็น ผมลองดูสไตล์อันนี้อันนี้ต้นฉบับนะผมลองดูสไตล์นะครับเล่นได้ทุกตำแหน่งในมิดฟิลด์มิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์เบอร์สิบเอาง่ายๆหก แปด สิบเล่นได้หมดก็เป็นมิดฟิลด์ทันสมัยอย่างที่เรารู้กันในช่วงปัจจุบันเนาะแล้วก็จุดเด่นอีกอันนึงถ้าดูจากอันนี้นะถนัดสองเท้านะฮะ แต่สัญญายังเหลือเยอะพอสมควรเพราะว่าก็เพิ่งย้ายไปไม่นานคอกชูนะฮะคอกชูแล้วก็เนี่ยเห็นไหมฟอร์มก็เป็นเป็นหนึ่งในขุมกำลังหลักแล้วก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะเห็นไหมมิดฟิลด์เล่นได้ทุกตำแหน่งเลย มีบางนัดไปเล่นปีกซ้ายด้วยก็เล่นได้แบบหลากหลายจริงๆนะครับสำหรับเจ้าไอ้เจ้าโคคูคนนี้อายุยี่สิบสามนะครับ อายุยี่สิบสามแต่ว่าปลายปีนี้ก็จะอายุยี่สิบสี่แล้วเดือนธันวาคมยี่สิบเก้าธันวาคมนะฮะ เออส่วนมากันที่เรื่องราวของไรอันกาเฟนแบกบ้างมาดูโค้ชเก่าคนที่ดึงกาเฟนแบกมาร่วมทีมอ่ะ ชูเลียนนาเกลมันอธิบายหน่อยว่าพูดถึงพัฒนาการของทาง ของทางกาเฟนแบกที่ปัจจุบันพัฒนาการดีขึ้น ทาง นาเกลมันก็บอกว่าเอ้ย ผมว่าเขาทำได้ perfect เลยนะเขาทำได้ดีมากตอนนี้ที่เขาพัฒนาตัวเองอ่ะ ซึ่งผมคาดหวังอยู่แล้วคาดอยู่แล้วว่าเขาอ่ะจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ และแอนกาเฟนแบกเป็นเด็กที่ฉลาดเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม แต่ไอตอนที่เขาอยู่กับผมเนี่ยตอนที่อยู่ที่บาเยิร์นน่ะ มันมีเรื่องที่ซับซ้อนนั่นก็คือตอนนั้นน่ะ เขาไม่สามารถเบียดโยชัวคิมมิชกับโกเรสกาในตำแหน่งมิดฟิลด์ได้ไงคือเปรียบเทียบนะตอนนั้นน่ะ มันเบียดไม่ได้บวกกับโอเค ไรอันกราเฟนแบกต้องปรับตัวอยู่อาแจกมาเนี่ยตอนแรกเลยคือเป็นตัวหลักมาตลอดแล้วพอย้ายมาบาเยิร์นต้องมานั่งสำรองอ่ะมันมันก็เป๋อะเป๋นู่นนี่นั่นแบบว่าเรื่องสภาพจิตใจด้วยอะไรด้วยพอพอโดน drop สำรองนะ เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เขาต้อง ต้องเจอกับสถานการณ์ใหม่ๆต้องปรับ adjust ตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์แบบนั้นแต่ปัจจุบันทำได้ดีแล้วทางทางนายเกมันก็ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจนะครับอืมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เออเราก็ได้จะได้รู้ว่าไอตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างส่วนพูดถึงกราเฟนแบกแล้วนะครับ ในยูฟ่า เนชั่นลีกนะครับศึกยูฟ่าเนชั่นลีกในทีมชาติเนี่ยของลีก A นะไม่นับลีก B ลีก C เอาแค่ลีก A อย่างเดียว ลีกสูงสุดของยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ย ปรากฏว่าคนที่แทงบอลนะครับเขาใช้คำว่า through ball through ball ก็คือการผ่านบอลทะลุอ่ะ ผ่านบอลทะลุสำเร็จด้วยนะครับ most accurate นะครับ สำเร็จด้วยนะสี่ครั้งเป็นบรูโน่กับไลอันกราเฟนแบกเท่ากันครับเห็นไหมดูตัวเลขสถิติอย่างละสี่ที่เหลือก็จะเป็นสอง สอง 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 สองเนี่ยที่ไล่ลงมานะ เรียกได้ว่าสองคนนี้เวลาแทงทะลุช่องแม่นยำถึงสี่ครั้งด้วยกัน เป็นสถิติที่เท่ากันด้วยกันด้วยนะครับเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมมากครับ ปีโอเตอร์ซิลินสกี้ชื่อนี้คุ้นชื่อเรามากนะเป็นอีกหนึ่งตำนานของนักเตะลิเวอร์พูล ไม่ใช่ตำนานที่เป็นตำนานที่เล่นกับเรานะแต่เป็นตำนานที่มีข่าวแล้วไม่มานะฮะ แต่ล่าสุดเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อฟุตทักเนี่ย เขา confirm เลยว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลอ่ะอยากได้ผมจริงๆแล้วเคยเกือบสุดๆด้วยแต่ว่ามันก็ดีลมันก็ไม่ ไม่คืบอ่ะเออสุดท้ายนะคือเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเขาเกือบย้ายไปหลายทีมมากๆเลยนะ เอ่อแมนยูไนเต็ดก็เคยชวนบรูโน่แฟร์นันด์เนี่ยจะมาชวนผมไปอยู่ด้วยแต่ผมก็สุดท้ายไม่ได้ไปเพราะว่าเรารู้จักกันดีตอนที่เล่นกันที่อูดิเนเซ่นะเคยเล่นด้วยกัน เนาะส่วน เวสต์แฮม ก็ก็เคยติดต่อมาแต่เดอลอเรนติส ไม่ไม่รับข้อเสนอสามสิบห้าล้านยูโรเนี่ยถูกไปเดอลอเรนติสคือใครเดี๋ยวบอกก่อนเดอลอเรนติสคือประธานสโมสรนาโปลีคือเราเป็นข่าวกับเขามาตั้งแต่เขาอยู่นาโปลีมานานมากเลยใช่ป่ะแต่ปัจจุบันอ่ะเขาอยู่กับทางไอ้นี่ละอินเตอร์แล้วแต่ก็เพิ่งได้ย้ายไม่นานเนี่ยอยู่กับนาโปลีนานมันขายยากไอ้ประธานนาโปลีมันเคี่ยวอ่ะนะฮะทีนี้เนี่ย เขาก็บอกว่า เขาก็ค่อยๆเล่าเล่าเล่าไปนะอ่ะ จนมาถึงเนี่ยตรงลิเวอร์พูลเขาบอกงี้ ตรงลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่า อู้ลิเวอร์พูลเนี่ยคือจริงจังกับผมมากเหมือนกัน มีการส่ง private jet นะครับหรือว่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเนี่ยมาที่เมือง ฟิออเรนซ์ก็คือเมืองของฟิออเรนติน่าเนาะไม่รู้อ่านฟิออเรนซ์ไหมนะ อ่าแต่ว่าเขาบอกว่าบินมาบินมารับบินมารับผมกับบินมารับเอเย่นต์ของผมที่ชื่อว่าโบเล็ก บินขึ้นไปแล้วก็ บินไปเพื่อไปบ้านของใครรู้ไหมบินเพื่อไปบ้านของเจอร์กินคล็อปครับ เขาบอกเลย we drove up to เจอร์เกนคล็อป House นะครับเราถูก พาบินไปที่ บ้านของเจอร์เกนคล็อป จากนั้นก็มีการคุยกันที่ดีมากๆเลย นะครับแล้วก็ทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ยก็พยายามชมผมว่าผมอ่ะมีความคล้ายๆเป็นส่วนผสมระหว่างกุนโดกัน กับเชสฟาเบกาส แล้วผมก็ได้ดูพรีเมียร์ลีกด้วยจากทางทีวีอยู่แล้วนะฮะ ว่า แบบเอ้ยไม่ใช่เขาบอกว่าคล็อปอะชวนดูเกมพรีเมียร์ลีกด้วยที่บ้านของคล็อปเลยแล้วดูแบบทีวีจอยักษ์เลยนะที่บ้านคล็อปแบบไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะแล้วเขาก็บอกอีกว่ามีอาร์เซนอลก็เคยเกือบได้เหมือนกันมีบาร์เซโลนาอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายเดอลอเรนติสไม่เคยรับข้อเสนอทีมไหนเลยก่อนหน้านั้นอะ เรียกได้ว่าผมว่าเขาควรได้ย้ายไปทีมใหญ่ตั้งนานแล้วไม่ว่าจะทีมไหนก็ตามที่เคยมีข่าวด้วยแต่เขาไม่ได้ย้ายเลยเพราะคนคนเดียวคือเดอลอเรนติส เดอลอเรนติสประธานสโมสรนาโปลีที่แบบชอบโก่งราคาหรือแบบคุยยากเจรจายากนะฮะ เออก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคู่ขนานที่มันไม่เกิดขึ้นแล้วแล้วมันก็จะไม่เกิดขึ้นเพียงแต่ว่ามันเคยมีความใกล้เคียงอยู่ครั้งหนึ่งถึงขั้นที่ให้เครื่องบินมารับแล้วมาคุยบ้านคล็อปนี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะฮะ แหม มาดูกันที่มาเซโล ปิตาลูก้าครับก็ย้ายไปเล่นยืมตัวนะฮะกับในลีกสกอตแลนด์เนาะไปอยู่ในลีกสกอตแลนด์ยืมตัวแต่กว่าจะได้ประเดิมนัดแรกเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลา นะครับ กับลิวิงสตันเนี่ย ใช้เวลาหกสัปดาห์แล้วก็ได้ลงเล่นนะครับ ในบอลถ้วย ปรากฏว่ามีส่วนสำคัญครับในการช่วยเซฟช่วยเซฟจุดโทษคือมันมันไปถึงดวลดีกาแล้วก็เซฟจุดโทษชนะ นะห้าต่อสี่หรือหกต่อห้านี่แหละผมจำสกอร์ไม่ได้แล้วแล้วก็ให้ดูภาพไปแล้วกันนะครับคลิปช่างมันเนี่ยก็จะเป็นนี่ลูกโทษลูกนี้เลยที่เซฟได้มันจะมีลูกหนึ่งนะครับ นะทีมสีเหลืองนี่ชนะทีมสีดำนะครับ ก็ยินดีกับปีตาลูก้าด้วยค่อยๆแล้วกันไปนู่นก็คงต้องค่อยๆเบียดตำแหน่งแต่เกมบอลถ้วยทำได้ดีเนี่ยก็น่าจะเริ่มเข้าตาผู้จัดการทีมมากขึ้นแหละนะครับส่วนใครที่สนใจลูกกอล์ฟอย่างที่มีคนถามเข้ามาตอนนี้ของมาแล้วนะครับไปได้เลยที่เพจกอล์ฟรูสนะครับเป็นเว้นวรรคตามนี้เลยกอล์ฟเว้นวรรครูสนะฮะเนี่ย นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลูกกอล์ฟมือสองคุณภาพดีราคาไม่แพงนะครับสนใจมาสั่งซื้อได้ที่เพจนี้นะครับเป็นเพจที่ทางแม่ยายผมเขาทำนะฮะ เออก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับอ่า สามารถไปสั่งซื้อได้สำหรับคอกอล์ฟนะครับไปจัดได้เลยนะครับ อ่ะขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้กด donate Super Chat Super Sticker ได้อีกหนึ่งช่องทางเป็นการสนับสนุนเหมือนกันวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ